ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็คงเครียดจากการทำงาน วันนี้เรามีการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพมาแนะนำกันค่ะ ใช้ป่าล้างความเครียดจากคนเมือง ใช้เวลาไม่มาก ไปไม่ไกล ใกล้ๆกรุงเทพที่จังหวัดกาญจนบุรีนี่เองค่ะ กิจกรรมนี้เรียกว่าการอาบป่าหรือ forest bathing เรียกตามแบบยุโรปนะคะ ซึ่งการอาบป่าเป็นศาสตร์ที่ได้รับความนิยมในญี่ปุ่น ที่เรียกว่าชินรินโยกุ เป็นการอาบป่าเพื่อสุขภาพ การอาบป่าไม่ใช่การปฏิบัติธรรมนะคะ แต่เป็นกระบวนการที่ทำให้เราเข้าไปอยู่เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โดยคนที่เป็นผู้นำกิจกรรมจะพูดให้น้อยที่สุดค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ถ้าเรามีเวลาก็สามารถร่วมกิจกรรมแบบพักค้างคืนได้ 2 วัน 1 คืน แต่ถ้าหากมีเวลาน้อยก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง วันนี้เรามีผู้นำก็คือป้าแอดแห่งบ้านกลางป่า จะพาเราไปทำกิจกรรมนี้กันค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำกิจกรรมอาบป่านะคะ หรือว่า forest bathing นะคะ ก็ยังมีคนที่จัดกิจกรรมนี้ไม่มากนัก หนึ่งในนั้นนะคะก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะให้คนในท้องถิ่นนะคะป้าแอดนะคะ พาเราไปทำกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
อันนี้นะคะทำที่ไหนก็ได้ที่เราเจอธรรมชาติ เราจะได้ ออกซิเจน เข้าไปเต็มปอด นะคะ แล้วเราก็ได้ถ่ายเอาสารพิษอะไรที่เราสะสมไว้จากการหายใจจากการใช้รถใช้ถนน แต่วันนี้เรามีโอกาสเข้ามาในป่า เราจะใส่อากาศที่อยู่ข้างในเราในตัวเราไป แล้วก็จะสูดเอาอากาศ ดีๆเข้ามาแทนนะคะโดยการใช้ลมหายใจในการเยียวยาร่างกายค่ะ วิธีแรกของการล้างพิษก็คือการปล่อยปรับเปลี่ยนลมหายใจด้วยวิธีการสูดแค่นั้นเองนะคะ ยืนถ่างขาเล็กน้อย ตัวตรงยืดสบายๆ สูดลมหายใจเข้าไปให้ลึกที่สุดค่ะ ถ้าเผื่อเราทำได้สัก 5 ครั้ง ก็ถือว่าเรามีการล้างพิษเก่าออกไป แต่ถ้าทำถึง 20 ครั้งเนี่ย เราจะได้มีโอกาสที่จะรับเอา อากาศที่สดชื่นในป่านี้ค่ะ กลับไปใช้หรือว่าใช้ในกระบวนการทำงานตอนนี้เลยนะคะ พอเราได้ยินเสียงหมดทุกอย่างนะคะ ใจเราก็จะเริ่มเข้าไปสู่ธรรมชาติแล้ว เราก็จะเริ่มใช้ตามองใบไม้ไหว นะคะ มองธรรมชาติ เราเห็นอะไรน่าสนใจเราก็เข้าไปสัมผัสได้ ขณะที่เราเห็นขณะที่เราไปอินกับธรรมชาติเนี่ย เราก็จะเริ่มลืมละว่าเรามีอะไรอยู่ในใจที่บ้าน เป็นกิจกรรมซึ่งบางประเทศบอกว่าในช่วงโควิดเนี่ยค่ะ ถ้าเจอกันทักทายด้วยการกอดไม่ได้ ก็ให้กอดต้นไม้แทนค่ะ ฟังว่าเราได้ยินเสียงอะไรบ้างตาหลับ ไว้ใช้ความนิ่งเงียบนะคะ กิจกรรมช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะมีโอกาสสัมผัสกับพื้นโลก เพื่อจะรับพลังจากของโลกนะคะ ให้เข้าสู่ตัวเรามากที่สุด ปล่อยตัวเองทิ้งตัวลงไป ยกมือขึ้นมาค่ะ แล้วก็โอยไปเจอตัวของสัตว์ พักที่นี่จะแบบว่าเหมือนกับนอนพักที่นี่แล้วเช้าขึ้นมารื่นรมอยู่กับในป่านี้
หมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ